เธอทำให้ในวันนี้ perfect
เสื้อกันหนาวไม่กันเหงา วันนี้ก็จะมาเม้ามอยซีรีส์เรื่องสายรหัสเทวดา Perfect สิบ Liner ตอนวิศวกรรณโยธา ก็เป็นคู่ที่สองที่ต่อจากวิศวกรรมประสาท ซึ่งคู่นี้เนี่ยก็เป็นคู่ที่ต่างกันมาก อย่างโยธาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่มีความเย็นชา นิ่งๆ เงียบๆ เก็บตัว แล้วเขาก็มีปมเรื่องความรัก เขาก็เลยปิดกั้นตัวเองจากเรื่องนี้ เออ ส่วนกันเนี่ย character ของเขาก็จะมีความสดใสร่าเริง แต่เขากลัวความมืด เพราะว่าตอนเด็กอ่ะเขาเคยติดอยู่ในที่มืดๆอ่ะ ก็เลยฝังใจไม่สามารถนอนปิดไฟได้ เออ เลยทำให้มีจุดบางอย่างที่ทั้งสองคนเนี้ยได้มาเป็น roommate กัน แล้วความสัมพันธ์หลังจากนั้นมันก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ คือ อี พี เก้าถึงสิบสองเนี่ย โยธาเขาเสิร์ฟความรักความฟินออกมาเนี่ยฉ่ำเลยนะ เขาลุกจีบกันแบบโอ้โห ไม่ให้สาววายได้พักอะ่ะ แต่อยู่ อี พี สิบสาม สิบสี่ เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ขอ recap อี พี สิบสาม ก่อน อี พี สิบสาม เนี่ย โยธาเริ่มมีปมเรื่องของแม่เข้ามาแหละ แม่เข้ามาหาโยธากับไฟฟ้า โยธาไฟฟ้าเป็นพี่น้องกันนะอ่ะแม่ก็มาหา แต่ก็ยังไม่ทันได้พูดคุยอะไรกัน โยธาก็ดึงไฟฟ้าขึ้นไปบนหอ แล้วพอไฟฟ้า เอ้ย แล้วพอโยธาไปอยู่ที่ห้องตัวเองใช่ปะ อารมณ์ยังไม่ดีอยู่ กำลังจะเปลี่ยนชุด เพื่อที่จะไปร้านเหล้าร้านพี่ชายของตัวเองคนหนึ่งก็คือนิวตัน เออ แต่ว่ากันอ่ะเขาก็ขอร้องไว้ว่าอย่าไปได้ไหม ไม่อยากให้มีเรื่อง ไม่อยากให้เจ็บตัว กลัวเป็นอันตราย โยธาปี๊ดเลยจ้ะ แล้วมันเลยพูดประโยคนี้ขึ้นมา
ชีวิตกูไหม เกี่ยวอะไรกับมึง
นั่นแหละ ซึ่งมันจะพูดทำไมก็ไม่รู้ เอามันโมโหเนาะ อารมณ์มันก็นำไป แล้วหลังจากนั้นก็มาที่ร้าน เนี่ย เป็นเรื่องแรกเลยนะ ที่โยธาทำให้กันเสียใจ เออ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ง้อคืนดีกันได้ อ่ะ เรื่องหนึ่งยังพอทน เรื่องต่อไปขอพอเลยค่ะ ก็พอง้อเสร็จแล้วใช่ไหมโยธากับกันอะเขาก็นัดกันไปว่าจะไปเลี้ยงส่งพี่อาร์ต พี่อาร์ตเขาก็อยู่ในสายทานเวลาเพราะว่าเขาจะไปฝึกงานแล้วไงก็เลยไปกินเลี้ยงที่ร้านของพี่โนตันซึ่งเป็นพี่ชายของโยธาก็ไปร้านนั้น ก็เกิดเหตุเกิดเรื่องราวอีก ได้มีซีนเคลียร์ใจยังไงก็ไม่รู้ที่โยธาได้เข้าไปพูดคุยกับพี่วาลิศซึ่งเป็นแฟนเก่าของโยธาแล้วก็มีการพิสูจน์ด้วยการจูบ แล้วกันจะมาเข้าห้องน้ำมาเห็น นี่คือเรื่องที่สองแล้วค่ะ ที่โยธาทำกันเสียใจ เสร็จแล้ว ก็มีการย้อนอีกรอบหนึ่งแล้วก็ตัดจบไปแล้วก็มาขยายอีกทีหนึ่งใน อี พี สิบสี่ ตอนที่ดูตัวอย่าง อี พี สิบสี่เนี่ยอุ้ยน่าจะดีน่าจะหวานไม่ หวานต้นขมปลาย ไม่ต่างจาก อี พี สิบสาม เลย อี พี สิบสี่ คือหวานเลยเขาก็มีการพูดกันเคลียร์ใจกันแล้วก็ตกลงในเรื่องความสัมพันธ์โดยที่โยธาเองก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนกับ กันหรอกก็บอกว่าขอเวลาหน่อยขอเวลาไปคิดทบทวนว่าไอ้ความรู้สึกเนี่ยที่เขามีให้กันน่ะมันคือความรู้สึกที่พิเศษแค่ชั่วคราวหรือเปล่าหรือ รู้สึกเห็นกันเป็นเหมือนคนรักอ่ะก็เลยขอเวลา กันก็บอกว่าจะรอ ก็คือเขาก็เหมือนจะอยู่ในช่วงจีบกันได้ด้วยดีแต่อยู่ๆโยธาก็เป็นอะไรก็ไม่รู้อีกแล้ว ตอนดูก็คือต้องตามโยธาให้ทันน่ะเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวไปไปมามาเดี๋ยวก็เป็นอะไรไม่รู้คือโยธาไม่เรื่องให้คิดเยอะโยธาเป็นคนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ เขาจะรู้ด้วยตัวของเขาเองทำตามที่ตัวเองรู้อะในมุมมองของตัวเองแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ไปรับรู้กับเขาด้วย เออ คือไม่พูดตรงๆออกไปไม่พูดคุยให้เข้าใจอธิบายให้ชัดเจนอะ คิดว่าถ้าพูดออกไปตรงๆอธิบายชัดเจนยังไงอะกันก็เข้าใจในสิ่งที่โยธาทำอยู่แล้วแต่เลือกที่จะ ทำเองคนเดียวคิดเองคนเดียวนะ งงปะล่ะ ก็มีความ ขมๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงซีนสุดท้ายเนาะ เป็นซีน หนึ่งที่ก็ เหมือนเคลียร์แต่จะไม่เคลียร์แต่ก็เป็นการง้อกันนั่นแหละแล้วก็ตัดจบไปซึ่งตัวอย่าง อี พี สิบห้า ให้ความหวังมาเอาอีกแล้วแต่คิดว่า อี พี สิบห้า น่าจะดีแหละ อย่างแรกเลยโยธาเนี่ยคนนี้เขาเราต้องเข้าใจเขาด้วยแล้วก็ต้องพยายามมองในมุมมองเขาเพราะว่า ระหว่างทางที่เราดูซีรีส์อ่ะเราจะมองในมุมมองกันบุคคลว่าที่ฉันเป็นแม่ของกันนะเราก็ต้องรักลูกของลูกปะเออ ต่อมุมของโยธา โยธา เขาโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบพ่อกับแม่แยกทางกัน ในบรรดาสามพี่น้องเนี่ยโยธาน่าจะเป็นคนที่แสดงความรู้สึกของตัวเองอะออกมาตรงๆว่าไม่โอเคกับการที่พ่อกับแม่แยกทางกันแล้วก็เกิดการ ตั้งคำถามมากมายว่าทำไมถึงเป็นแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น แรกๆเขาอาจจะแค่เป็นคนเก็บตัวเฉยๆไม่ยุ่งกับใคร จนได้เจอกับพี่วาลิศพี่วาลิศเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับพี่นิวตันด้วยโอ้โห พี่วลิตได้เข้ามายังโลกของโยธาแล้วทั้งสองคนก็ได้เป็นแฟนกันแต่สุดท้าย ทุกอย่างก็ต้องพังทลายลง เมื่อพี่วาลิตอะในระหว่างทางที่คบกับโยธา ก็เกิดความรู้สึกไม่มั่นใจบางอย่างว่าไอ้ความรู้สึกนี้ที่มีต่อโยธาเป็นความรู้สึกที่ เรียกว่าความรักหรือรู้สึกดีเพราะว่าเห็นโยธาเป็นแค่น้องชายสรุป และแล้ววันหนึ่งพี่วาลิตเนี่ยก็มั่นใจว่าไอ้ความรู้สึกที่ผ่านมาที่มีให้โยธา คือคิดกับโยธาแค่น้องชายเท่านั้นก็เลยบอกเลิกไป โยธาก็เลยพูดว่า พี่อะ ได้พังทลายโลกของผมพังลงไปแล้ว เพราะว่าในตอนนั้นอะโยธาให้วาลิตเป็นโลกทั้งใบจริงๆกลายเป็นว่าเขาไม่เชื่อใจในความสัมพันธ์ใดๆอีกเลยไม่ว่าจะมาในแบบเพื่อนหรือแบบคนรักโยธาขอไม่เชื่อใจใครอีกขออยู่คนเดียวขอตัดความสัมพันธ์กับทุกคน เพราะเขาคิดว่าถ้าเขาไปเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครเขาจะเริ่มคาดหวังกับคนคนนั้นว่าคนคนนั้นน่ะ จะทิ้งเขาไหม เออเขาก็เลยตัดขาดด้วยการที่ อยู่คนเดียวไปเลยไม่ไว้ใจใครอีกประมาณนี้แต่ พอการที่เขาอยู่คนเดียวมันเนิ่นนานมันเลยทำให้เขา กลายเป็นคนที่ไม่เข้าใจความรักไม่รู้ว่าความรักคืออะไร และเขาก็ได้มาเจอกับกัน กันก็เป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มแสงสว่างในชีวิตของโยธาที่มันมีความมืดมนในตอนแรกให้มีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นโยธามีความรู้สึกที่พิเศษกับกันมากๆแต่ก็ยังไม่สามารถค้นหาคำตอบได้ว่าไอ้ความรู้สึกพิเศษตรงเนี้ย มันคือความชอบแบบชั่วคราวหรือความรัก เออ คือ คือคือมันจะมีใน อี พี สิบสี่เนาะที่ที่กันน่ะถามว่าเราอะเป็นอะไรกันแล้วโยธาก็บอกว่าไม่รู้แต่รู้สึกพิเศษรู้สึกอยู่ด้วยแล้วปลอดภัยแต่ยังไม่สามารถให้คำตอบได้ เอออะไรฟิลนั้นอย่างเงี้ย คิดว่าที่โยธาเนี่ย ไม่ได้ให้สถานะกับกันตั้งแต่แรกเลยว่าเออเราเป็นแฟนกันนะเป็นแฟนกันจะได้รู้ไปเลยว่าไอ้ความรู้สึกนี้ของเรามันเป็นยังไงไม่โยธา เขา รู้สึกว่า ถ้าทำแบบนั้นน่ะประวัติศาสตร์มันจะไปซ้ำรอยกับตอนที่เขาคบวาลิตถ้าเขา สานสัมพันธ์กับกันโดยที่เป็นแฟนกันน่ะแล้วระหว่างทางเขาดันไม่เชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองว่าเขารักกันแบบไหนแล้วอยู่ๆวันหนึ่งไปบอกเลิกกันอย่างเงี้ย เขาอาจจะทำให้กันเสียใจก็ได้เหมือนที่วาลิตเคยทำให้เขาเสียใจเขาก็เลย เลือกตัดสินใจที่จะขอเวลาตัวเองไปทำความเข้าใจกับรู้สึกตัวเองเพื่อให้มันเกิดความมั่นใจก่อนถ้าเกิดความมั่นใจแล้วเขาถึงเลือกที่จะไปขอกันคบเออ โดยที่โยธาเองก็ไม่สามารถการันตีช่วงเวลาได้ว่าจะหาคำตอบได้ภายในหนึ่งวันเดือนหรือปีโยธายังให้ การันตีเรื่องนี้กับกันไม่ได้ แต่นั่นแหละพอด้วยความที่โยธาคิดมาเป็น step นี้ใช่ไหม แต่ลืมนึกถึงมุมอีกฝ่ายว่า ไอ้ณเวลาเนี้ยตัวของโยธาก็ได้ทำร้ายความรู้สึกของกันแล้วเหมือนกัน เพราะว่าตัวกันเองก็ต้องคิดว่า เรารอโดยที่ไม่มีอะไรมาการันตีแต่เรารอเพราะว่าเรารักเขานะเราก็เลยเลือกที่จะรอ ในขณะที่เราก็นั่งคิดอีกว่า ถ้าวันหนึ่งโยธาคิดได้แล้วว่ารู้สึกอะไรกับเราอะแล้วถ้าเกิดว่าเขามาปฏิเสธเราอะ มันก็เจ็บดิมันก็เสียใจดิ ยังไม่ทันได้เป็นอะไรกันเลยอะ เออแต่ก็ต้องมานั่งคาดหวังกับสิ่งที่มันไม่แน่นอนอะ เข้าใจปะถ้ามันไม่เป็นอย่างที่หวังอะมันก็เสียใจนะ ก็เหมือนกับโยธาเหมือนกันที่คิดว่าถ้าคบคบกันไปแล้วอยู่ๆเขารู้สึกไม่มั่นใจในความสัมพันธ์แล้วบอกเลิก อ่ะกันก็เจ็บอยู่ดีเนี่ยมันคิดกันคนละมุมอะ เพราะฉะนั้นโยธาก็เลยกลายเป็นว่า เวลารู้อะไรก็ทำในมุมของตัวเองโดยที่ไม่ได้นึกถึงเลยว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกยังไงเข้าใจไหม ถ้า ถ้าให้นึกถึงอีกอย่างหนึ่ง ของโยธานะ ด้วยความที่เขาเองก็ห่างหายจากการมีความรักอะนานมากแล้วเขาก็ไม่ได้คิดที่จะ เปลี่ยนไปเปิดใจรักใครอีกเข้าใจปะเขาไม่ได้อยากจะเปลี่ยนความคิดตรงนั้นไงความคิดเดิมของเขาก็คือไม่อยากมีความรักอีกแล้วแต่พอพอได้มาเจอกันน่ะ ไอเรื่องความรู้สึกอะมันห้ามกันไม่ได้ไงเขาก็ ไปรู้สึกหวั่นไหวกับกันชอบกัน ทั้งที่ตัวเขาเองอะยังติดอยู่กับอดีตอยู่เลยอะ เข้าใจปะ ยังคือยังไม่ได้เลยจุดที่ตัวเองหลุดออกจากอดีตได้แล้วเออถ้าถ้าโยธาสามารถหลุดออกจากอดีตได้แล้วเขาก็สามารถคบกับกันได้ง่ายแต่ในเมื่อเขายังติดจากอดีตอยู่อ่ะการมาของกันน่ะกลายเป็นว่ากันน่ะคือคนที่ใช่นะแต่มาในเวลาที่ไม่ถูกอ่ะ เข้าใจปะ โยธามันก็เลยเกิดความสับสนด้วยส่วนหนึ่ง แต่ด้วยความที่ในเมื่อเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะขอเวลาไปเช็คความรู้สึกตัวเอง นั่นแปลว่าลึกๆส่วนหนึ่งอ่ะเขาก็อยากจะเริ่มต้นใหม่กับกันนั่นแหละ ถ้าเขาไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับกันเขาจะไม่มีความคิดนี้เลยนะ เออ เอาง่ายว่าทั้งกันและโยธา ไม่ผิดเลยเว้ยที่เขาจะต่างฝ่ายต่างชอบกันอะ เพราะว่าความรู้สึกมันห้ามกันไม่ได้จริงๆ ตัวตัวของกันก็ ไม่ไม่คิดว่าจะไปชอบคนแบบนี้อ่ะ อาจจะคิดดูนะ เราเติบมากันนะเขาเติบโตมาในครอบครัวที่ดี เขามีความสดใสในตัวเองเขามอบความสดใสให้กับคนอื่นเพราะเขาก็คือเขาเรียกว่าอะไรความสดใสของโลกใบนี้อ่ะใครอยู่ใกล้เขาก็รู้สึกดี รวมถึงโยธาเองด้วย แล้วด้วยความที่เขาชอบโยธาเขาก็อยากจะรู้จักโยธามากขึ้นแต่พอยิ่งรู้จักก็ยิ่งไม่โอเคกับการกระทำบางอย่างของโยธา มันทำให้รู้สึกว่า นี่เรากำลังเจอใครอยู่วะเราชอบใครอยู่ ทำไมเขาถึงมาทำลายความสดใสของเราทำไมเขามีอิทธิพลกับเราได้ขนาดเนี้ยขนาดนี้เข้าใจปะ เออ คือคือในใจของของของกันอาจจะไม่ได้คิดว่าโยธาโยธามาทำลายความสดใสของตัวเองนะแต่แค่ รู้สึกว่า คนคนนี้มีอิทธิพลกับใจแล้วมากถ้ามองในมุมมองของคนนอกหรือเพื่อนรอบข้างก็จะมองว่า ไอโยธาเนี่ยมันเป็นคนมาทำลายความสดใสของกันใช่ถูกต้องฉันก็คิดอย่างนั้นแต่แต่กันน่ะแค่รู้สึกว่า แม่งโคตรมีอิทธิพลกับใจเลยว่ะคนเนี้ย เออสามารถทำให้เราเป็นได้ขนาดนี้ feel นั้น ซึ่ง เพราะอะไรเพราะว่าโยธา กำแพงมันหนามากหนาจน จนแบบขนาดกันเองอะยังไม่สามารถทลายไปลึกขนาดนั้นได้อะถึงโยธาจะไว้ใจกันแล้วอะแต่ยังมีเรื่องบางเรื่องที่ มันก็ยังเป็นกำแพงสำหรับโยธาที่จะเล่าให้กันฟังอะเออแล้วกันจะไปเข้าใจโยธาได้ไงนะจุดเนี้ยเข้าใจปะกันเองก็ไม่ผิดเลยเว้ย ที่จะรู้สึกแย่กับโยการกระทำของโยธาเนี่ย แต่คนสองคนรักกันไง คนสองคนรักกัน โยธากับกันอะ เรื่องการสื่อสารด้วยเพราะเหมือนพูด โยธาก็พูดอ้อมไปอ้อมมากันเขาก็รู้สึกว่าเขายังไม่มีสถานะเขาก็ไม่อยากจะพูดอะไรที่มัน มันแบบลึกขนาดนั้นหรือพูดอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเรากำลังงี่เง่าอยู่หรือเปล่าวะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกับเขาไงเนี่ยมันก็มีขอบเขตของเรื่องนี้มาด้วย อืม มันยากนะ คือตอนดูอะ เราก็โมโหโยธาไปเยอะเหมือนกันแต่หลังจากดูจบเราก็พยายามคิดว่า โยธามันทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร อ๋อมันทำแบบนี้เพราะว่าอดีตมันเป็นแบบนี้แล้วมันไม่อยากให้ประวัติศาสตร์อะมันซ้ำรอยมันก็เลยเลือกที่จะ ไม่ทำแบบนั้นแต่มันก็ลืมคิดไปว่า ไอสิ่งที่มันทำอยู่ตอนเนี้ยก็กำลังทำร้ายคนที่ตัวเองรักอยู่เออนั่นแหละ มันก็เลยมีจุดที่ตอนดูหัวสมองเตียนไปหมดอ่ะทุกคน ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ใคร มีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ไม่ว่าจะเป็นมุมของโยธาหรือของกันก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะทุกคนสำหรับสายรหัสเทวดา Perfect สิบ Liner อี พี ที่ สิบสาม สิบสี่ แต่ อี พี สิบห้า ฟินและเดี๋ยวโยธาจะกลับมาจะ comeback โยธาคนเดิมกำลังจะกลับมาเป็นลูกเขยคนโปรดแล้วค่ะ มันจะมีซีนใน อี พี สิบสี่ ที่ โยธานางเสียใจแล้วไปร้านเหล้าแล้วก็ได้คุยกับพี่วา เออพอได้คุยกับพี่วาพี่วาน่าจะไปพูดอะไรบางอย่างที่ไปกระตุ้นตัวโยธา ให้โยธารู้สึกตัวสักทีว่าตัวเองอะรักกันไปแล้ว ซึ่งโยธาก่อนหน้านี้มันไม่รู้ตัวเลยนะว่ามันขาดเขาไม่ได้แล้วอะนั่นแหละมันต้องมีคำพูดอะไรบางอย่างพี่วาที่ทำให้โยธารู้สึกขึ้นมาได้บ้าง กระตุ้นโยธาได้บ้าง อี พี สิบห้าก็เลยกลับมาเป็นโยธาคนเดิมเหมือนกับ อี พี ที่ผ่านมาที่โยธาเสิร์ฟดาฮีก็จะกลับมาเสิร์ฟนะจ๊ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แค่นี้แหละ บ๊ายบาย